สวัสดีและการทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางใน YouTube ครับกระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ หลังจากเอาขึ้นเลี้ยวครับ หลังจากเอาขึ้นจากติดลมนะครับ กะ ทีมงาน เพิ่นเบิ้งนะครับ <laughs> มันกะ ตกตมเนาะพี่น้องยักษ์สิบายเนี่ยมันไม่ได้ล่างแล้วเอา เพราะต้องขึ้นในเดี๋ยวนี้นะครับ ครับ พี่ต้มก็โอบเนี่ย ตามสภาพนั่นละเสียจักสิว่าจังไหน ราคา เถือก็รถกระบะเนาะ <laughs> แต่ว่าแผ่นมันน่ะอ่อนตามที่บอกนะครับ
ดูบูดเต็มปืนขึ้นมาบ่ได้บ่ได้
โซโซก็พูดได้อยู่แต่ว่าแผ่นมันน่ะแผ่นมันน่ะ บ่งาม นี่ราคาเขาเปิดไว้อยู่ที่สี่แสนห้านะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวให้เพิ่น ขึ้นครับลองเบิ้งแล้วก็ทดลองเบิ้งตัวเนาะในการซื้อรถก็ต้องทดลองเลยครับ แต่ถามว่า สภาพรถเฮ็ดงานได้บ่นะครับอันนี้ก็รถยังทำงานได้ปกตินะครับเมื่อกี้ติดลมแต่ว่าตัวเดินก็แห้งอยู่ ตัวเดินก็แรงอยู่ ทีมงาน นี่คือทีมงานนะครับทีมงานมา <laughs> ไม่มีความสวยงามเพราะว่าติดลมเพิ่งขึ้นนะครับ เสียงามซ้ำรถไม่เป็นไปว่าได้นะครับพี่น้องเพราะว่าราคานี่ต่างกันหลายนะครับ ราคาตัวนี้ที่สี่แสนห้าหมื่นนะครับ ก็แผ่นไม่สวยนะครับแผ่นไม่สวยแผ่นหาเปลี่ยนไหม <laughs> แผ่นมันอ่อนครับ แต่ว่าการเหตุการณ์ในงานน่ะได้อยู่นะครับ ส่วนมากรถก็เอา
ผมหน่อยไม่ซื้ออยู่ใส่ละ
เห็นไม่ซื้อนั่นเนี่ยเห็นไม่ซื้อน้ำกับขนม ซื้อเนี่ยมากินมาสั่น
ขอโทษมันก็ซุกไปทางนี้เต้
ฮะ
ขอโทษมันมาถือล็อกมันเลยเอียงเอียงเห็นมันน่ะ
ว่า
ต้องดึงล็อกอีกหน่อย
ดึงแม่งไหน บอกไปไหน
นี่เนี่ยแนวผม
บอกไปไหน
ใช่เลย อ่าได้เลย นวดใจเด่น เออฟังมาก
ฝ่ายห้องตึมๆมั้งไง
ไปกินหน่อยกินไหนกินไหนวะเอ้ยเดี๋ยว ร้อนสวิงก็มันสวิงไหนแต่ที่แหลกเดี๋ยวที่แหลก ไปยังคนอ่างไม่คิดอ่ะ ภาพมันลงไปกินเลย โอ้ยน้ำมันที่ลิกหัวบ่น่ะ เงี้ยบ่น่ะ มันเดินหัวได้น่ะ
บืนไร ฮะ น้ำบ่ น้ำ
น้ำ
โอ้
ก็เดินมันเป็นน้ำมัน เรียกตัวบอกน้ำมันของตัวเดียว
น้ำมันเข้าบ่
ครับน้ำเขา
โอ้
หัว
น้ำมันเข้าน้ำมันเข้า
มันหัวที่จะเส้นน้ำมันกับตัวหัว
โอ้น้ำน้ำน้ำ <laughs> มาเบิ่งนึกว่าเส้นน้ำมัน น้ำมันเข้าครับ เอาทดลองทดลองครับ แต่แต่ว่าก้าวขาให้วิทย์เด้อถือกี่ตมเด้อ
เห็นมันก็ติดเลยได้
ราคาสี่สิบกว่าเนาะนี่สิว่า
โอ้ยมันอย่างนี้มีไฟฟ้าขั้นหอดมีไฟฟ้า
เงี้ยก็จะเปิด
เปิดอยู่ ไม่ใช่ครับผม
ทำอะไรวะ แข็ง กินเลยถึงกันไปเลย
ขนาดมันนิ่มแห้งจน
ผมโดนกันก็เป็นเอ็กซ์มาด้วยหันใส่เอ็กซ์มา
ครับ นี่ทีมงานขึ้นครับเบิ้ง <laughs> เป็นยังไงครับบางคันนี้
นิ่มครับ
<laughs> ตามสภาพมาแล้วเนาะ
ตามสภาพ
ตามราคาครับ สี่สิบ
หาไม่ได้รถสภาพ
<laughs> ราคาสี่สิบกว่านะครับตั้งแต่เอาปั๊มไปขายนี่เกิด ถอดปั๊มถอดเครื่องขายถอดตัวเดินขายนี่เกิดได้เลยดิ
ซื้อเลยครับแบบ แบบแบบ
เดี๋ยวคะแนน
ครับ
ในเงี้ยแล้วมันเนี่ย
แต่ว่าอันผมมันน่ะ มันเสียงเมื่อไหร่
นี่คือในมันเอาตอยดึงคอไปหัว ลงที่แหลก เอามือผมลงไป หาตัวเสียบเสียบไหน ผมลงไหน ผมเก็บ ก็ไหนกับข้าหาหนึ่ง
ตัด
เนี่ย ไอ้รู้แต่ผู้มันใหญ่
เบิดแล้วงั้นเราก็ก็ใหม่ที่แหลกมาบักหลาย
ห้าหอดแล้วก็บิดหัน ก็พูดอยู่
แค่ไม่ตั้งอีก ลูกมูลไม่อีก
<laughs>
ไม่ตัวเราคนส่วนก็
ล่องไปจากไหนครับ <laughs> เอา หลังจากเบิ้งแล้วครับพี่น้อง หลังจากทีมงานเบิ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ล่างๆตกลงนะครับเรียบร้อยปิดการขายนะครับสำหรับคันนี้ จบอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า ครับ เอานะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ้งนะครับแล้วก็ให้ความสนใจนะครับกับ รถขุดคันนี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ